ไปนะคะ ไก่ทอด เอาไก่ทอดกับข้าวผัดเหรอ เอาไก่ทอดกับข้าวผัดค่ะ
สี่ห้า 二人二人
เออ นี่ไก่ทอดกับข้าวผัด
กินแล้วเหรอ กินอะไรกันอ่ะ
โอ้มันต้องกั้นไว้เหรอ เด็กกินข้าวด้วย
เอาดิ เอาข้าวผัดหนึ่งก็ได้
เนาะ
โอเค
เนี่ยมันมีรูปสั่งได้เลย
โอเค
ดิบค่ะ ปลาดิบ ปลาดิบค่ะ
ได้เลย
ปีก
เซตหนึ่งห้าปีกได้ 550
เซตหนึ่งห้าปีก
เนี่ย
โอเค
อืม
ได้ได้
อันนี้พวกมันชอบกินเล่นมาก มันกินแล้วสดชื่น
อันนี้คือแตงกวาเหรอ
แตงกวาแตงกวาลูกชิ้น
ชิกุว่าไอปลา
ลอง
ปลาทอด
เบสเบส
はい、どうぞ。
ชิกุว่า
อ่ะこれこれ
ตับ
これ一個
อันนี้ก็น่ากิน
หรือจะกินเนี่ย
แล้วอะไรครับแม่
เอาเดี๋ยว
これฮะเอาข้าวผัดใช่ไหมต่อไป
นี่นี่ฉันเอานี่นะ อันนี้ อันนี้แล้วก็ข้าวผัด
เป็นถุงมือให้เช็ดแบบตอนหยิบไก่
อ๋อ
อุ่นๆร้อนๆเลย ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มละ 45อุ้ยมีรสชาติอะไรเอ่ยด้วยเหรอ
แกดิ
ซิกมาแอลกอฮอล์เนี่ย ชิชาโมะอ่ะ いただきます พิทาชิโอเมนูน่ากินเนาะไอติมพิทาชิโอ แล้วก็ไก่ทอดอันนี้นะคะ ที่ต้องสั่งชื่อร้าน
ที่
ชื่อร้าน
ทำอ่ะอีบิสึมันทำอ่ะตรงสาขาตลาด
นาโกย่า
เออแล้ว
ไก่ทอด
ไม่ได้กินอ่ะที่บอกว่าไก่หมดอ่ะ
นี่โรยผง 550 นะคะ คิด VAT แล้วก็เป็น 605 บาท มาโบโรชิโนะ
นี่เรากี่อย่าง
ทีบาสกิ
สามอย่างเนี่ยอันนี้ได้บอก
นี่แล้วก็อันนี้ชิกุว่าแตงกวา มาตั้งไกลกินแตงกวา อ้าวน้องนี่ <laughs> น้องชูสองนิ้วเซตนี้จะเป็นผงเครื่องปรุง โอ้อันนี้มีเกลือให้ด้วย
อันนี้แขวนเสื้อเหรอ
ใช่แขวนเสื้อได้ ใช่ไหม
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ แต่เขาบอกว่าอันนี้อร่อย ไก่ทอด หอมพริกไทยเวอร์เนี่ยโรยผง เมื่อกี้สั่งเป็น standard แล้วก็
เออ
ไก่ทอดนาโกย่าค่ะ หอมพริกไทยมากค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ชิกุวา with cucumber แตงกวา
ไม่ใช่แตงกวาชีส
อ๋อเหรอ เนี่ย cucumber
ไม่ใช่
แตงกวาฉีกนะคะลูกชิ้นปลา
นี่ไม่ใช่แตงกวานี่อันนี้ ชิกุ ชิกุชิชิกุชิ
กลิ่นแบบมันหอมสาหร่ายมาก
ใช่
แล้วเขาก็จะมี ที่แขวนเสื้อให้เรานะคะ สามารถแขวนได้ ของพนักงานก็ เร่งมือ เรากำลังหิว ให้เช็ดมือก่อน อันนี้อุ่นๆมาเลย ไก่ทอดนาโกย่าที่หาได้ที่ฮอกไกโด ขั้นแรกเขาให้ฉีกปีกไก่แตะลิ้น แล้วก็หั่นไก่ แล้วก็แยกไก่ แล้วก็กินไก่ เป็นไงบ้าง มีความสาหร่าย มาแล้ว ข้าวผัดมาแล้ว อืม อ่า น่ากินมาก
อืม
แผ่นไก่ใหญ่ คือแบบ ข้าวร้อน เพิ่งผัดมาเมื่อกี้เลย
อ๋ออะไร
ชิมนะ ข้าวเละอะ แต่ก็คงไม่เผ็ดมั้ง มัน ข้าวผัดบิลักกี้ อืม ตกพื้น อร่อยไหม ร้อนเหรอ ชาห้าง
นั่งแดง นั่งแดง
いただきます เขาบอกให้กินเอง อรรถรส ซอสตรงนี้จะเค็มๆนิดนึง ไม่นิด
จัดจัด
ใครพูดเค็ม น้อง
มันบอกแกไม่กินอันนี้หรอ มันไม่ถามเค็มมาก จะรู้ไหม อันนี้ก็เค็ม
นัวถูกใจ นัว ว่าต้องกินกับข้าว อันนี้ร้านลุง